วันนี้ค่ะหมอเราจะมาปรึกษาเรื่องถุงใต้ตาเพราะเห็นคนเป็นกันเยอะมากเลย อายุน้อยก็คือเป็นแล้ว
สำหรับถุงใต้ตาแท้ๆเลยสาเหตุหลักก็คือ
สวัสดีค่ะรายการสวยอวยได้ EP4 นะคะ ก็วันนี้ค่ะ กังวลมากว่าถุงใต้ตาเนี่ยมันจะนูนมันจะป่องก็เลยนั่งประคบ 2-3 ชั่วโมงแล้วค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้ดูโทรมพักผ่อนน้อยแล้วไม่ใช่อะไรคอนซีลเลอร์ก็ไม่กลบไม่ได้อีกคือป่องเบอร์นี้คือไม่ไหวแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยมาพบแพทย์ที่ inZ Clinic นะคะ ก็จะมาคุยกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องกำจัดถุงใต้ตามาก ขอกระซิบก่อนว่าคุณหมอเราก็คืออบเอยอบใจมากไม่ไหวคือแบบ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ใครมีปัญหาถุงใต้ตาหย่อนมีไขมันถุงใต้ตานูนออกมา คุณหมอจัดการได้หมดค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ที่เห็นนั่งหล่อๆอยู่ตรงนี้ก็เป็นคุณหมออีกนายแพทย์ปวริศของทาง inZ Clinic นะคะ เป็นหนึ่งในทีมจักษุแพทย์ของเรา วันนี้ค่ะหมอเราจะมาปรึกษาเรื่องถุงใต้ตาเพราะเห็นคนเป็นกันเยอะมากเลย อายุน้อยก็คือเป็นแล้วข่าวถามนิดนึงว่าถุงใต้ตาเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ครับก็อย่างแรกเลยนะฮะสาเหตุก็อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ก็ได้นะฮะก็ถ้ามีประวัติพ่อแม่เป็นถุงใต้ตาบางทีลูกเกิดมาก็มีถุงใต้ตาได้
อืม อืม
หรืออาจจะเกิดจากพฤติกรรมเช่นบางคนขยี้ตาบ่อยหรือว่าร้องไห้บ่อยนะฮะพวกนี้ก็อาจจะทำให้เกิดมีการหย่อนคล้อยของเปลือกตาทำให้เกิดถุงใต้ตาได้นะฮะ
อืม อืม
นอกจากนี้โรคประจำตัวเช่นโรคภูมิแพ้เนี่ย
อ๋อ
ก็อาจจะมีผลทำให้เห็นเป็นลักษณะใต้ตาคล้ำคล้ายมีถุงใต้ตาเยอะได้
ก็คือร้องไห้บ่อยถุงก็มาด้วย
มาได้
อย่างนี้ก็คือห้ามดูซีรีส์ไปเลยห้ามเศร้าอะไรเลย
อ๋อก็ต้องดูที่มันไม่เศร้าฮะ
อ๋อโอเค ต่อไปนี้นะคะ ใครดูซีรีส์เศร้าไม่ได้นะ ถุงมานะ หมอแล้วถุงใต้ตากับตัว Dolly Eye เนี่ย อันนี้มันแตกต่างกันไหมคะ
สำหรับถุงใต้ตาแท้ๆเลยสาเหตุหลักก็คือการที่มีไขมันใต้ผิวหนังดันให้เกิดผิวหนังโป่งออกมาเป็นลักษณะถุงนะฮะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการหย่อนคล้อยของผิวหนังด้วยทำให้เห็นเป็นถุงใต้ตาขึ้นมาแต่ส่วน Dolly Eye มันเกิดจากกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหลับตาที่อยู่รอบดวงตาขอบเปลือกตาล่างเนี่ยฮะจะเห็นชัดเมื่อตอนเรายิ้มหรือเวลาเราหลับตาแน่นๆนะการรักษาก็จะใช้วิธีการฉีดโบท็อกซ์เพื่อให้ลดการหดของกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะฮะทำให้
อืม อืม
Dolly Eye เล็กลงได้ซึ่งก็ต้องให้จักษุแพทย์นะวินิจฉัยว่าเป็นอะไรกันแน่
ก็คือบริเวณใต้ตาเราจะมี2ส่วนนะคะ บางคนก็คิดว่าตัว Dolly Eye เนี่ยที่เป็นตัวการหดเกร็งของกล้ามเนื้อว่าจะเป็นถุงใต้ตาแต่จริงๆไม่ใช่ ถุงใต้ตามันจะอยู่บริเวณข้างล่าง Dolly Eye อีกที อันนี้ก็ต้องให้คุณหมอประเมินอีกทีนะคะ แล้วก็การผ่าตัดนำถุงใต้ตาออกค่ะ ได้ยินมาว่า inZ Clinic ของเราเนี่ยมี2เทคนิคด้วยกัน 1 เลยก็คือดูดไขมันแบบไร้รอยแผล ไม่ต้องพักฟื้นหายไปจากโลกเลยถุงใต้ตาคือหนีไปเลย วิ่งหนีไปเลย อันนี้หมอก็คือปังมากเทคนิคนี้ แล้วเทคนิคที่2จะมีรอยแผลมีความเย็บเอยใดๆเอยนิดนึง เก็บหนังหน่อยๆอ่ะก็คือดูด1 2ผ่า อันนี้แตกต่างกันยังไงคะ
สำหรับเทคนิคแรกนะฮะก็คือการดูดไขมันแบบไร้รอยแผลนะฮะในคนอายุน้อยๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัดหนังส่วนเกินออกเยอะนะฮะก็คือมีแค่ไขมันที่มันอูมออกมาเราก็ใช้วิธีการดูดไขมันแบบไร้รอยแผลโดยการแบะเปลือกตาออกแล้วก็เปิดแผลด้านในตรงเยื่อบุตานะฮะแล้วก็ทำการดูดหรือตัดไขมันใต้ตาออกโดยแผลจะอยู่ข้างในค่อนข้างเล็กก็จะไม่มีแผลด้านนอกไร้แผลเป็นไม่เห็นรอยแผลก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็ว
อืม อืม ค่ะเทคนิคดูดไขมันถุงใต้ตาแบบไร้รอยแผลเนี่ยเหมาะกับใครบ้างคะ
ก็จะเหมาะกับคนที่มีไขมันส่วนเกินโดยที่ไม่มีการหย่อนคล้อยหรือว่าไม่มีผิวหนังส่วนเกินตามภาพเนี่ยฮะก็คือนี่ก่อนผ่าตัดจะเห็นลักษณะ
อืม อืมใช่มีถุง
ร่องถุงใต้ตาหรือข้างบนนี่คือ dolly eye
อ๋อค่ะ
ข้างล่างนี่คือถุงใต้ตาที่มีไขมันด้านในดันออกมานะฮะก็ทำการผ่าตัดแบบแผลในนะฮะโดยไม่มีรอยแผลด้านนอกเลยนะฮะ
อ๋อใช่
ไอ้นี่1สัปดาห์ก็คือไขมันด้านล่างก็จะหายไป
ออกไปเลย
นะฮะก็จะดูเรียบขึ้นนะฮะแล้วก็ใช่
1 สัปดาห์ก็คือหายไวมากเลยนะ
ครับก็ดูเหมือนผิวหนังคนปกติภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะก็คือทำในคนอายุน้อยนะฮะจะเห็นเป็นลักษณะถุงใต้ตาอุมๆขึ้นมา
อืม อ
โดยืที่มีแค่ไขมันส่วนเกินไม่มีผิวหนังส่วนเกินหลังผ่าตัด1สัปดาห์ก็เหมือนกันก็คือเห็นลักษณะถุงใต้ตาหายไป
ม อืม
แล้วก็ใต้ตาเรียบมากขึ้น
ก็คือกำจัดแค่ไขมันนะคะ
ใช่กำจัดไขมันส่วนเกิน
7 วันก็ดูสดใสแล้วเนาะถุงใต้ตาหายไปหมดเลยอย่างนี้คนที่ดูดไขมันออกเนี่ยจะกลับมาเป็นซ้ำไหมคะ
ครับ ครับก็ส่วนใหญ่แล้วการดูดไขมันออกก็เป็นการตัดไขมันทิ้งแบบถาวรนะฮะก็คือจะไม่กลับมาเป็นซ้ำครับ
ก็เทคนิคนี้นะคะดูดไขมันออกเนี่ยเป็นเทคนิคที่นำถุงใต้ตาออกไปหายไปอย่างถาวรเลยไร้รอยแผลไม่ต้องพักฟื้นเลยก็ถือว่าปังมากแล้วก็ที่สำคัญเห็นผลทันทีหลังทำเลยนะคะ
เทคนิคต่อไปก็เป็นการผ่าตัดกำจัดถุงใต้ตาแบบมีแผลด้านนอกนะฮะ
อืมค่ะ
ก็เทคนิคนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อายุเยอะมีทั้งไขมันส่วนเกินแล้วก็ ผิวหนังส่วนเกินทำให้เห็นถุงใต้ตาซึ่งการผ่าตัดแบบนี้ก็จะมีรอยแผลอยู่ด้านนอกนะฮะก็คือแผลอยู่ใต้ตรงขอบตานะฮะ
อ๋อค่ะ
แทบจะกลืนไปกับขอบตาล่างเลยนะฮะหลังแผลหายเนี่ยก็จะแทบจะไม่เห็นรอยแผลเลยนะฮะวิธีนี้ข้อดีก็คือกำจัดได้ทั้งไขมันส่วนเกินแล้วก็ผิวหนังส่วนเกินก็ตามภาพนี้นะฮะหลังทำก็จะถุงแล้วก็ผิวหนังและไขมันที่ส่วนเกินก็จะหายไป
อืม อืมอย่างนี้ต้องมาตัดใหม่ใช่ไหมคะ
ครับอย่างนี้มีไหมต้องตัดไหมฮะ
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกว่าการผ่าตัดถุงใต้ตาแบบมีแผลนอกเนี่ยเหมาะกับคนอายุเยอะนะฮะก็ตามภาพนี้เลยฮะก็คือคนที่อายุเยอะเนี่ยจะมีลักษณะถุงก็คือเป็นการนูนออกมาของไขมันแล้วก็ผิวหนังส่วนเกินด้วยนะฮะตรงนี้ถ้าเราใช้วิธีการดูดไขมันอย่างเดียวก็อาจจะเหลือผิวหนังส่วนเกินอยู่ทำให้ยังเห็นการหย่อนคล้อยอยู่ของผิวหนังได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับการใช้การผ่าตัดวิธีแบบมีแผลด้านนอกเพื่อที่จะ ตัดผิวหนังส่วนเกินออกด้วย หลังผ่าตัดก็จะเห็นว่าเรียบมากขึ้นทั้งไขมันแล้วก็ทั้งผิวหนัง
หายไปเลย แต่ว่าสงสัยนิดนึงว่าเทคนิคนี้ค่ะ ที่เราตัดทั้งไขมันแล้วก็หนังตาออกไปเนี่ย จะทำให้ตาดูลึกดูโบ๋ไหมคะ
ครับก็ปกติแล้วการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นแผลนอกหรือแผลในนะฮะก็จะตัดไขมันแล้วก็ผิวหนังออกพอประมาณนะฮะไม่ได้ตัดไขมันออกหรือดูดไขมันออกเยอะเกิน อาจจะเหลือไขมันไว้บางส่วนไม่ให้ลึกโบนะฮะ
วิธีนี้ก็คือจะตอบโจทย์มากเลยคือนำทั้งไขมันออกแล้วก็หนังตาส่วนเกินออกด้วย แล้วก็การผ่าตัดถุงใต้ตาเนี่ย เทคนิคนี้จะกลับมาเป็นอีกไหมคะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดแบบแผลนอก หรือแผลด้านในไร้รอยแผลเนี่ยเป็นการกำจัดไขมันและผิวหนังออกถาวรนะฮะก็จะไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก
ถาวรเลย
แต่จะมีกรณีที่อาจจะเป็นซ้ำได้ เช่นอายุเยอะขึ้น มีความหย่อนคล้อยมากขึ้น หรือมีพฤติกรรมในการชอบขยี้ตาบ่อยเนี่ยก็อาจจะทำให้กลับมามีผิวหนังหย่อนคล้อยมี ถุงใต้ตาอีกได้ครับ
ก็คือวันนี้ข้อมูลแน่นมากนะคะ วันนี้เราได้รับความรู้ว่าถุงใต้ตาเกิดจากอะไร กรรมพันธุ์เอ่ย นอนดึกเอ่ย ขยี้ตาแบบ <laughs> hardcore อันนี้คือสามารถเกิดขึ้นได้ วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครมีปัญหาถุงใต้ตาอยู่ตอนนี้สามารถส่งรูปเข้ามาประเมินทางออนไลน์ได้นะคะ ที่ inZ Clinic ใน LINE ก็จะเป็น @inzclinic หรือใน Facebook inZ Clinic นะคะ คุณหมอจะประเมินเองทุกเคสเลย ถ้าใครสงสัยเกี่ยวกับการทำถุงใต้ตาหรือว่าการผ่าตัดทำตาสองชั้น ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วน EP หน้าจะเป็นคุณหมอท่านไหนยังไง อย่าลืมติดตามกันที่สวยอวยได้ EP 5 นะคะ บ๊ายบายค่ะ